นะโมตั้งนะโมนี่มันโกจริงๆนะโม นะโม
Killer ของรีบอร์นครับก็คือ 240p ครับ มาถึงนี่เปิดกล่องก่อนเลยนะฮะ ก๊อตปั่นไฟครับ โอ้โห โอเค มาร์ตี้เปิดกล่องฮะ ตรงนี้มาเจอแล้วนะครับเนี่ยเห็นรอยครับ killer เล่นเป็นเฟรดดี้อีกแล้วครับ วิ่งฉีกไปขวาแล้วนะฮะวนต่อยาวๆเลยครับปั่นไฟยาวๆเหมือนกันครับลุงเอกโซโฮ มาเจอเป็นทางฝั่งของตัว มาเซอร์ครับวาง stun killer ไปก่อนครับ หลอกมาต้องกระโดดแล้วครับ โดดแถบ slow ไปด้วยนะฮะช้ามากเลยครับช้ามากช้ามากเลยครับช้ามากๆครับ skill หมดแล้วครับด้านหน้ายังมีกระโดดหน้าต่างให้เล่นได้อยู่พยายามจะมองหลังครับพยายามจะมองหลังครับผมพยายามจะมองหลังครับวิ่งฉีกออกมาก่อนฮะวิ่งฉีกมาก่อนครับวนออกมารอบนี้ต้องโดน slow แน่ยังไงครับน่าจะยอมโดนตีแล้วครับแบบนี้อุ้ยด้านหน้ามีไม้วางได้ครับมีไม้วางได้วางไม้ครับสวยงามครับอีก 1,000 คะแนน killer นี่ไล่ไม่สนใจไม้อยู่แล้วนะครับในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ครับผมด้านหน้าก็มีอีกหนึ่งไม้ด้วยครับมาเซอร์วิ่งยาวๆเลยครับวิ่งยาวๆที่เหลือซ่อมกันเพลินๆครับซ่อมกันเพลินๆครับผมให้จานเจครับให้จานเจเคลียร์ครับเดี๋ยวนะเล่น โอ้เล่นคนละด่านกัน โอ้นี่มันหอฐานหินนี่นา ไม่ใช่โรงเหล็กแล้วนะฮะ ด่านนี้นี่ด่านอย่างแคบเลยครับเอาแล้ววิ่งต่อครับ แต่ก็มีไม้ให้เล่นครับให้จานเจครับได้วนกันอยู่ยาวๆครับตรงนี้ต้องวางหรือยังครับวางครับผมไม่โดน stun ครับ killer พังไม้ต่อเนื่องครับ killer พังไม้ต่อเนื่องอุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าครับโทเทมซ่อมเสร็จไปแล้ว1เครื่องครับ ต่อเลยยาวๆครับตอนนี้จานเจ ตรงนี้มีกระโดดหน้าต่างได้นะฮะกระโดดไปได้ก่อน1ครั้งครับบ้านใหญ่2ชั้นครับเล่นแน่นอนครับจานเจครับต้องเล่นแล้วครับจุกเด็กแบบนี้ครับต้องสลับกันบ้างนะฮะวนต่อยาวๆครับซ่อมเสร็จอีก1เครื่องครับซ่อมเสร็จอีก1เครื่องครับผม มีคนออกจากฝันแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้ครับตรงนี้ยังไงครับหลอกว่าจะไปด้านขวาครับแต่กลับมาตีทางซ้ายครับซ่อมเสร็จอีก1เครื่องครับจานเจจะ5เครื่องหรือเปล่าครับ เอ้ย ยังไงครับเนี่ย จานเจครับขอ5เครื่องแล้วฮะวางแบบ slow โดนเต็มต้องกดตายากกดตายากแล้ววางไม้ครับวางไม้ครับ killer ก็พังไม้เหมือนกันครับผมเอาละเหลือ2เครื่องครับจานเจว่าไงจานเจว่าไงตรงนี้จุกไม่ได้ครับจุกไม่ได้มาเล่นไม้ครับมาเล่นไม้ไหมฮะไม้ครับมาเล่นไม้ก่อนครับวางแถบ slow ไว้อีกแล้วครับรอบนี้ซวยแล้วหรือเปล่าซวยแล้วหรือเปล่าแล้วไงต้องวางครับวางไม้ไปอีก1ครั้งครับผม killer ไม่ได้หลอกพังด้วยนะพังไม้จริงๆจังๆนี่แหละฮะจานเจตอนนี้ไปแล้ว3เครื่องครับ กำลังจะ4เครื่องครับเปิดเมื่อกี้ได้เป็นแผนที่แดงครับตรงนี้ไม่มีไม้ให้เล่นแล้วนะฮะโดนวนกลับมาฮะวนกลับมาครับตอนนี้จานเจไม่น่าจะไหวแล้วครับผมโดนครับ3เครื่องไปครับจานเจ เกือบจะ4เลยนะฮะนานอยู่ครับ พยายามจะหาโทเทมเหมือนกันครับตัวแผนที่แดงครับ ออกจากฝันครับ จะปลุกคนอื่นไหม4เครื่องเลยนะ จานเจโอ้แล้วเจอเยอะเลยครับมุมนี้ครับต้องตีได้แน่นอน1คนครับมาตีวิ่งฉีกไปแล้วขวามือครับแต่อลิสครับไม่ได้กระโดดหน้าต่างครับกลายเป็นโดนเลยครับผมซวยแล้วครับมีคนช่วยได้แล้วนะฮะมีคนช่วยได้แล้วครับช่วยจานเจแล้วครับอลิสบอกว่า killer กลับไปแล้วครับน่าจะขอโมริจานเจแล้วครับแบบนี้ครับไม่ได้มี trade เลือดด้วยครับ โอ้เห็นหรือเปล่าเห็นรอยเลือดครับเห็นรอยโอเคชัดเจนครับชัดเจนครับลุงเอกเรามาขวางให้ก่อนเลยครับลุงเอกโซโฮครับตรงนี้หลอกว่าจะ warp ด้วยครับรู้ว่าน่าจะซ่อมเครื่องนั้นแน่ๆครับหลอกว่าจะไปครับแต่ไม่ได้ไปครับแต่ไม่ได้ไปครับมาเล่นบ้านเล็กกันต่อครับผมวาง trap slow ไป2จุดครับ2จุดวิ่งฉีกออกซ้ายมาแล้วไม่ได้เล่นบ้านเล็กแล้วครับไม่ได้เล่นบ้านเล็กแล้วด้านในมีไม้ให้เล่นอีกไม้หนึ่งแล้วซ่อมเสร็จแล้วครับซ่อมเสร็จแล้วครับมี No One หรือเปล่าครับมี No One หรือเปล่าครับเอายังไงครับเอายังไงฮะรอบล็อกครับแล้วตีไม่ถึงครับผม240 พีแย่แล้วครับโดนวางไม้กันไป killer สนใจแค่จานเจครับวางบ่วงไปก่อนแล้วครับตอนนี้บ่วง slow ครับต้องมารับ damage ให้กันแล้วตีไปที่โซโฮแทนแล้วกันครับผม เปิดประตูครับเตรียมจะรอดกันทั้งหมดได้ไหมครับจะรอดทั้งหมดได้ไหมครับจะขวางจานเจครับเสียงประตูครับเสียงประตูครับไม่เอาเหรอฮะไม่สนแล้วครับประตูเขาเปิดประตูอยู่ครับเปิดประตูอยู่นะฮะตรงนี้วางแบบ slow เปิดประตูได้แล้วครับจานเจยังไงฮะจานเจมีตายยากอยู่ครับไม่ตายเอาไม่ทันเหรอเนี่ยจานเจน่าจะไม่รอดแล้วฮะ แสดงว่าเมื่อกี้ติดไอ้นี้แน่เลยพละกำลังยัง regen ไม่ทันหรือเปล่าครับ โอ้โห หน้าประตูเลยทีเดียวได้ไปหนึ่งท่านครับ Killer Reborn ครับผมอ้าวลืมเปิด perk เลยโอเคเฉลยมาแล้วนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับเล่นเฟรดดี้ add-on ม่วงแดงนะครับก็เลยต้องลด perk ไปอันหนึ่งเฟรดดี้เนี่ยได้โมริเขียวนะครับส่วนที่เหลือเซอร์ก็ไม่ได้มีผิดแต่อย่างใดนะครับ2 perk ห้ามซ้ำกัน เปิดประเดิมมาได้สวยทีเดียวครับสำหรับเกมแรกนะฮะของปาร์ตี้นรกครับเซอร์รอดไป3ท่านครับ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติตั้งใจเลยไกบิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์ปิดจนติดไม่สนใจโอ้โห
ลีเจียน สกินนี้โคตรเท่ อุ้ยเชี่ยไม่โดน เหนื่อยแล้ว เย็ดเคดิ้นหลุดเฉยกูอย่างชอบเกม กูโดนทุกทีอะไรวะเนี่ย ออกไปทางไหนวะไม่ได้ทางนี้ออกไปทางนู้น น่าอยู่ตรงนู้นปะ ขอบแมป
จบ
จานเจบอกว่าถ้า killer เล่นอย่างนี้ได้หลายเครื่องวะ
แล้ววะ
ตีได้กูอีกอะ
<laughs> วิมีลุกเองด้วยวะไอ้ที่มันดิ้นหลุดอีกแล้ววะทำไมกูโดนดิ้นหลุดตลอดเลยวะ
มันไม่มองไฟมึงเว้ยมึงก็เลยจะหลอกมันก็เลยวิ่งฉีกไปไอ้เหี้ย
ใคร
ไอ้พูดเวลาที่มันฉีกแล้วมึงก็หามันไม่เจอมันวิ่งฉีกนำไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่มองไฟ
มันไม่มองหลังไง เออ
ไม่บอสเนี่ยเขาอยู่ในบ้านใหญ่แบบรัวๆเลยวะเขาไม่ไปไหนเลยวะ
ทำไมวะ
เนี่ยมึงดูดิ
เป็นการเล่นที่ไม่ใช้ไม้ไง
แล้วมันได้ใช้ลูกเองปะวะ
ใช้ไม่ได้ใช้
จอจับมาปุ๊บก็อยู่บ้านใหญ่
มันดิ้น หลุดลงมาแล้วก็ไปฮิวไอ้คนลุกเองแต่คนลุกเองยังไม่ได้ใช้ perk ไอ้เหี้ยมึงดูดิดวงมันอะ
อ้าวแล้วทำไมเมคไม่ลุกเองอะเมื่อกี้ถ้าเกิดมันยังไม่ได้ใช้อะ
มันดิ้นเสามันดิ้นเสามาไอ้นั่นมันกดดิ้นมันดิ้นเสามาแล้วมันหลุดแล้วมันก็เลยวิ่ง <laughs> ไอ้เมควิ่งไปฮิวไอ้เมคขึ้นทั้งที่เมคมีลุกเอง
ไอ้ที่กูโดนทุกรอบเลยนะเว้ยที่หลุดเองเนี่ยทั้งที่มันไม่มี perk อะกูอย่างเซ็ง
เออแม่งดวงโคตรดีเลย 4%แม่งได้ใช้
เอากูลืมพิมพ์ GG
อ ลิทีวีกับโซโหกับ มาสกับว่าทีมกูจะ stream รับเงินแล้วอ่ะ
อะไรวะกูไม่ได้อาบน้ำเลยกูไม่เล่นบาสมา
stream อะไรไม่ได้ stream
กูอัดคลิปอยู่นะเนี่ยไอ้จานเจไม่อาบน้ำหรอวะโอ้
เออ
เน่าเกิน
ไม่เล่นบาสมาน่ะ เหม็นเปรี้ยวที่หายเลย
<laughs>